นั่นหลักแค่มาอยู่เธอหนึ่ง กลับมาของเก่าเบิ่งก่อนหนาพี่น้องท่านขวบแดงหนาคือเก่าบอ โอ้ ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมผมบอกเต็มหัวเลย ปีไหนปีนั้นก็แต่ว่าคอนเสิร์ตมาลงคณะไหนก็แล้วแต่กูอยู่สมองวันนี้ วันนี้พระมาแรงโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปะทะหมอลำใจเกินร้อยเออไอ้บอยศิริชัย อันนี้เขาเอิ้นบ้านฮักบีบีแล้วนี่บิ๊กบอยเห็นบ่ มือนี่ว่ามีเอบีได้มือนี่มีแต่บีบีบิ๊กกับบอยอย่างเดียวมือนี่ สวัสดีนะครับ อย่ามาไก่สายไฟไหลไฟสิดูแตก สร้างก็อย่างตายแท้ อย่าไปสว่างก็ตายคุยบ้านที่เลี้ยงปากมาแดงขนาด เบิ่งซื่อๆอย่าไปดึงมาลง พวกเราไปหาก็สิเพื่อใช่กัน ขอบคุณนะครับ รักโตเกียวทุกคนเลย มือบัตรเย็นเขาว่าคนมือเย็นจ่อยๆเป็นตะหำหน่อยเด้อพี่ การน้อยหาหลังก็จะเป็นจังซี่ ชีวิตมาให้ซ้ำนี่อีพออีแม่ให้มาซ้ำนี่ กระซ่างดอกลูกสองที่ดอกมา แม่ฮักบาลาแม่ฮักลาตีขอจะพักแน่ เจ้าจะมาหาคนจะปากหนักก็เราเด้อ เชี่ยวคนมาไงแต่แย่ใจเข้ามือนี่เขาหาลูกค้าใหม่อันนี้คือลูกค้ารายใหม่ของเรา อ้าวอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม